จะสามารถป้องกัน โรครากเน่าโคนเน่าได้นะครับ ตัวนี้ขนาด 100 กรัมเนี่ยสามารถทำปุ๋ยหมักได้ 1 ตันนะครับ คือเราใช้อยู่ในอัตราส่วน1:3เททับลงไปอีกเป็นชั้นที่2รดน้ำเรื่อยๆนะครับ เอาให้ชุ่มเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องวันละครั้ง ต้องให้มีความชื้น คือถ้าเย็นเนี่ยคือใช้ได้ เราจะให้มันแห้งไม่ได้ ส่วนใหญ่แล้วจะทำไปเพื่อเอามาทำปุ๋ยหมักดีกว่าครับ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของปุ๋ย แล้วก็ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
สวัสดีครับ ผมท็อปจากเพจแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับวันนี้นะครับ จะพาไปดูวิธีการทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้แห้ง เทคนิคจากพี่นิติ รายละเอียดต่างๆ และขั้นตอนจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ ผมนิติดวงวันทองครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้แห้งนะครับสำหรับปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้แห้งเนี่ยประโยชน์ก็คือเป็นสารอินทรีย์แล้วก็ช่วยในการลดต้นทุนนะครับ เพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินสวนของเรานี่เราใช้ใบไผ่นะครับเป็นหลัก
พี่ครับทำไมเราถึงใช้ใบไผ่ครับในวันนี้
เรามีสวนไผ่นะครับหน้าแล้งเนี่ยใบไผ่จะร่วงเยอะมาก เราก็เลยจะมาเก็บใบไผ่เพื่อไปใช้ทำปุ๋ยหมักนะครับ คือเราพยายามที่จะใช้วัสดุที่มันเหลือใช้ จากสวนจากอะไรไปทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับ ตัวนี้เราค่อนข้างจะเยอะครับใบไผ่ ใบไผ่เนี่ยจะมีจุลินทรีย์ที่เป็นไตรโคเดอร์มาค่อนข้างจะเยอะครับ ตัวนี้อุดมไปด้วยไตรโคเดอร์มาจะสามารถป้องกัน โรครากเน่าโคนเน่าได้นะครับ ตัวนี้
พี่ครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะต้องมีในการทำปุ๋ยหมักครั้งนี้มีอะไรบ้างครับ
อุปกรณ์ที่เราต้องมีคือ 3 อย่างนะครับ หลักๆ ใบไม้แห้งครับของเรานี่เราใช้เป็นใบไผ่เพราะว่าเรามีสวนไผ่แล้วก็ใบร่วงเยอะในหน้านี้นะครับ แล้วก็มีขี้วัวครับ ตัวนี้เป็นขี้วัว แล้วก็สารเร่งซุปเปอร์พอดอ1จากกรมพัฒนาที่ดินนะครับ
พี่ครับไอใบไม้กับปุ๋ยหมักใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ครับ
ปกติแล้วเนี่ยการทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้เนี่ยไม่มีสูตรที่ตายตัวนะครับ ของเราใช้อยู่ที่3:1 คือใบไม้แห้งใบไผ่เนี่ย3ส่วน 3 กระสอบ แล้วก็ขี้วัว1กระสอบครับ พอดอ1เนี่ยเป็นสารเร่งเป็นจุลินทรีย์ที่ใช้เร่งในการย่อยสลายพวกเศษวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรนะครับ คือเรามาทำปุ๋ยหมักตัวนี้เหมาะสำหรับการทำปุ๋ยหมักนะครับ ขนาด 100 กรัมเนี่ยสามารถทำปุ๋ยหมักได้ 1 ตันนะครับ ของกรมพัฒนาที่ดินครับผม ครับสำหรับขั้นตอนและวิธีการทำก่อนอื่นเราจะละลายสารเร่งซุปเปอร์พอดอ1นะครับของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ตัวนี้เราจะละลายในน้ำ20 ลิตร แต่ของเราเราใช้ 10 ลิตร แล้วก็เอาครึ่งซองนะครับ ตัวนี้สารเร่งพอดอ1เป็นจุลินทรีย์แบบแห้งนะครับ เราควรจะละลายน้ำ ก่อนที่จะนำไปใช้เนี่ยอย่างน้อยก็ 10 นาทีนะครับผมใช้ไม้คนหน่อยนะครับ หลังจากละลายเสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปเราก็ไปเตรียมวัตถุดิบที่เราจะหมักปุ๋ยเลยนะครับ ขั้นแรกนี้เราจะใส่ใบไผ่นะครับ ใบไผ่แล้วก็ทำให้เขี่ยให้เสมอกันคือเราใช้อยู่ในอัตราส่วน1:3ตัวนี้ใบไผ่เรา18ถุงครับ18ถุง
ในระหว่างเทใบไม้เราต้องใช้น้ำไปด้วยใช่ไหมครับ
เราควรจะรดน้ำให้ชุ่มนะครับเพื่อประหยัดเวลาผมก็เลยเปิดใส่ไว้ก่อนเลยบ่อที่เรามาหมักปุ๋ยเนี่ยเป็นบ่อเลี้ยงปลาครับตอนนี้เราก็เลยมาทำเป็นบ่อปุ๋ยหมัก เราก็จะเขี่ยให้เสมอกันหน่อยนะครับตัวนี้ น้ำไม่ค่อยไหลครับไฟดับ เราต้องปล่อยให้เขาไหลเองเลยเมื่อเราใส่เสร็จคือใบไม้หรือว่าใบไผ่ชั้นหนึ่งต่อไปเราก็ ใช้ขี้วัวนะครับเททับลงไปอีกเป็นชั้นที่2ใบไผ่เรา18กระสอบเนี่ยเราก็ใช้ขี้วัว6กระสอบนะครับ ครับสำหรับหลังจากที่เราเทวัตถุดิบคือใบไผ่ชั้นที่1แล้วก็ขี้วัวชั้นที่2เสร็จเนี่ยแล้วก็เขี่ยให้เสมอกันหน่อยนึงนะครับ ทีนี้เราก็จะรดน้ำเรื่อยๆนะครับเอาให้ชุ่มเลยนะครับ ครับหลังจากเรารดน้ำเสร็จแล้วนะครับคือเราให้ความชื้นทั่วถึงแล้วเนี่ยเราก็รดตามด้วย สารเร่งซุปเปอร์พอด1นะครับที่เราละลายน้ำไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ตัวนี้เราก็ลด สารเร่งซุปเปอร์พอด1เนี่ยให้ทั่วไปเลยนะครับ
ครับพี่หลังจากเสร็จการทำปุ๋ยหมักชั้นแรกแล้วต่อไปพี่ทำอะไรต่อครับ
ต่อไปเราก็จะลงใบไผ่อีกนะครับใบไผ่18กระสอบแล้วก็ขี้วัวอีก6กระสอบเป็นชั้นที่2คือบ่อนี้เราจะทำทั้งหมด3ชั้นนะครับ
ทำแบบเดียวกันนี้ใช่ไหมครับ
ทำแบบเดียวกันครับขั้นตอนวิธีการเหมือนกันหมด3ชั้นเนี่ยเราจะได้ปุ๋ยประมาณครึ่งตันนะครับบ่อนี้ครับขนาดของบ่อนี่120คูณตัวนี้400ครับแล้วก็ความสูงอยู่ที่80เซนนะครับคือเป็นบ่อเลี้ยงปลาแต่ก่อนนะครับ
พี่ครับจากที่พี่ทำปุ๋ยหมักมา การใช้พอดหนึ่งกับไม่ใช้มีผลต่างกันเยอะไหมครับ
ค่อนข้างจะเยอะครับ เพราะว่าสารเร่งซุปเปอร์พอด1เนี่ย จะเร่งการย่อยสลายได้เร็วขึ้นมาก แต่ถ้าเราไม่มีเราก็อาศัยจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในใบไผ่ในขี้วัวนะครับเฉพาะให้ความชื้นเฉยๆก็ใช้ได้ครับแต่อาจจะช้าหน่อย
พี่ครับใช้ระยะเวลานานไหมครับกว่าที่เราจะนำปุ๋ยไปใช้ได้ครับ
ระยะเวลาในการหมักเนี่ยใช้เวลาประมาณ2เดือนนะครับเราจะมาดูว่าใช้ได้หรือไม่ได้คือเรามาทดสอบความร้อนของกองปุ๋ยเรานะครับคือถ้าเย็นเนี่ยคือใช้ได้แต่ถ้าเกิดยังมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างจะสูงคือร้อนเนี่ยเขาการย่อยสลายยังไม่หมดยังไม่จบกระบวนการย่อยสลายเราก็ไม่ควรจะนำไปใช้นะครับ
คือระยะเวลาที่เหมาะสมก็จะประมาณ60วันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สำหรับการดูแลรักษาเราทำยังไงบ้างครับพี่ในช่วงระหว่างที่รอให้ปุ๋ยย่อยสลายครับ
หลังจากที่เราทำไปแล้วเนี่ยก่อนที่จะไปย่อยสลายหมดเนี่ยเราต้องรักษาความชื้นให้ได้นะครับต้องให้มีความชื้นเพื่อให้กระบวนการย่อยสลายเนี่ยดำเนินต่อไปเรื่อยๆเราจะให้มันแห้งไม่ได้ต้องคอยมาเติมน้ำลดน้ำ
ประมาณวันละครั้งได้ไหมครับ
เรามาเขี่ยๆดูข้างใน ก็ประมาณอาทิตย์ละครั้งครับไม่จำเป็นต้องวันละครั้งคือมาดูอาทิตย์ละครั้งแล้วก็ดูความชื้นดูอะไร
ที่ทดลองทำปุ๋ยใช้แล้วได้ผลดียังไงบ้างครับ
การทำปุ๋ยพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรใช้เองเนี่ยคือเราอาศัยวัสดุที่เรามีอยู่แล้วที่อยู่ใกล้ตัวเราเราทำง่ายนะครับคือพวกใบไผ่พวกใบไม้แห้งเนี่ยเศษใบไม้อะไรเนี่ยเราไม่เผาคือเราจะลดการเผาแล้วก็เอามาทำปุ๋ยเพื่อให้มันเกิดประโยชน์กับสวนของเราต่อไปนะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็พวกดินปลูกพวกอะไร
แล้วปุ๋ยที่เราทำวันนี้เรานำไปใช้อะไรได้บ้างครับพี่
ปุ๋ยนี้เราก็เป็นปุ๋ยหมักนะครับส่วนใหญ่แล้วจะทำไปเพื่อใส่กับพืชผักที่เราปลูกแล้วก็ผสมดินปลูกสำหรับการเพาะกล้าไม้ ครับสำหรับเกษตรกรที่มีเศษใบไม้แห้งวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรหลังจากเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเนี่ยเราก็ไม่ควรจะเผานะครับคือการเผาเนี่ยคือเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดมลภาวะเอามาทำปุ๋ยหมักดีกว่าครับประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของปุ๋ยแล้วก็ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับผม